สวัสดีค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ ผัดเส้นใหญ่ใส่ไข่ค่ะ ตำแตงแซ่บๆค่ะ ขาหมูค่ะ ซุปหน่อไม้นะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีจ้า
ตำแตงน่ากินไหมคะ น่ากินมากค่ะ แซ่บๆ นี่ผัดเส้นใหญ่ อยากกินผักเส้นใหญ่ นี่แบ่งไว้ ดึกๆหิวก็มากินใหม่ เห็นไหม น้ำส้ม เมื่อก่อนกินจนปวดท้องนะ จนแม่บอกให้หยุดกินพักหนึ่งหายหน่อย ทำราดหน้ากินบ่อย ระวังเต็มจาน
อืมผัก
นี่ค่ะ นี่ กินกับตำแตงค่ะ
เร็วเลยมาดิเกมลงเก่งแล้วเล่นเกมอย่างเดียว <laughs> ติดเกมแล้ว สอนเล่นทีเดียว
เหมือนเหมือนลุงแล้ว เหมือนลุงแล้วนะยังอ่ะ
เอาเร็ว เอาเร็วเดี๋ยวให้เล่นเร็ว มากินข้าวกับลุงก่อนเร็วเดี๋ยวกลับมาให้เล่นเกม
บอกมาลุง
เอาเร็ว เดี๋ยวลุงกลับมาเปิดเกมให้เล่น
เอาช้อนมาอย่างเดียว
ช้อนกับจานมาลอง
จานมีเส้นใหญ่
จานเอาจานมาด้วยลูก
หาไปหมดแล้วเหรอ
นี่อยู่นี่
เดี๋ยวนี่ไงยังกิน
อยู่นี่หนูตักมาแล้ว
ร้อนนอก ครับผัดเส้นใหญ่แม่ทำเหรอ
เอาจานเส้นใหญ่มา
แต่
นี่พี่น้ำส้ม อยากกินแซ่บๆ ไม่ทัน ไม่ไปไหนเลย
โอ้ย ไปหัดซื้อจงซื้อซื้อจานสักชุดหนึ่ง
ไม่เหงา
ช้อนเนี่ย ลงทุนหน่อยสิซื้อจานซื้อช้อนบ้าง แม่เนาะให้ปูซื้อจานใหม่ๆ
ไม่เหมือน ไม่เหมือนอยู่เปอร์เปอร์ค่ะ
เอา
มันก็น่าอยู่ด้วยกัน
อืมนี่เลยนอนทั้งวัน
ไม่มีไม่มีคนกวนเนาะ เข้าห้องใครห้องมัน
มีแต่เมทัลแหละ
ไอ้ท่านมันก็ไม่กวน มันอยู่มันก็เรื่องของมัน
ตอนยายอยู่นะวิ่งไปห้องโบ
งั้นโหมาเล่นกับยายชวนยายเล่นทั้งวันเลย
ห้องกูห้องยายสองห้อง แล้วจอพังใช้ได้หรอ
จอยเหรอ
อ่า
พังแค่ปุ่มนั้นอย่างอื่นใช้ได้
แต่เดี๋ยว
มือมันหนักมากจับจอยทีเดียวพังเลยท่าน
ทุกอย่าง ในห้อง อร่อยตำแตงวันนี้
มีมะนาว
อืม
หืม
มันมีมะนาว
นี่ตำแตงอร่อย
ทุกทีทุกทีมีมะขาม
อร่อย
มะขามก็มะขามเยอะ
กินทุกที่ตำแตงส้มตำ
มะนาวลูกเท่าไหร่สะพานใหม่
นี่นี่ไอ้อ้อมันเอามาให้ถุงหนึ่งเยอะเลย
ตลาดไทยลูกละบาทนะ ลูกเล็ก
ที่นี่เก้าบาท
เขาปลูกเหรอ
เก้าบาทแปดบาท
ป้าปลูกอ่ะ
บ้านเขานะ
อืม
ก็มาให้มีแต่ลูกสวยๆ
ตลาดไทยลูกละ ลูกละบาท
ตลอดสะพานใหม่แพงตอนนั้นถามดูเก้าบาท
อืม
อันนี้แพงหมดแม่แพงทุกตลาด
แพงจริง คือซื้อมาให้แม่นั้นนะมะนาวลูกละบาทนะ
ได้กินมะขามเลยแล้ว
แต่มันไกลไปหน่อยนะ
วันนี้สลัดโลตั้งร้อยสามสิบ
อืม
ปกติยี่สิบยี่สิบห้า
จริงเหรอ แพงมาก
คนนะซื้อครึ่งโล
แพงแต่อาทิตย์ที่แล้วนะ โอ้ไม่ได้ดูเลย
เขาบอกว่าผักหน้าฝนนะ
มันขาด
ตลาดไทยปากตลาดที่ที่ไปซื้อให้ปูอ่ะ
ละบาง มันมันปลูกมันปลูกแล้วมันเอาถอนขึ้นมาขายหมดแล้วมันโตไม่ทัน
ถุงใหญ่อ่ะ ถุงละสี่สิบเอง ถุงละสิ
ถ้าถ้าถ้าแพงอะเท่าไหร่พี่เก่งสูงอะ
ถ้า
อืมอืม เอาไปดู
ถ้าหน้า ถ้าหน้ามันแพงอะ
ถุงละถุง
มันปลูกมันปลูกไม่ทัน
ถุงถุงละสี่สิบแต่มันราคามันขึ้นนะเมื่อก่อนมะละกอถุงละสี่ร้อยอ่ะ เดี๋ยวนี้ถุงละร้อยเดียวเอง ถุงใหญ่ๆนะดูที่นุ่งนะถุงนะ
ก็แม่ไปขายผักแล้วถูก สมัยก่อนอะไปตลาดไทย
สมัยก่อนมันถูก
แล้วเป็นถุง
ก็เขาไม่ให้ เขาให้ปลูกกล้วยปลูกอะไรเขาไปเขาไปโฆษณาว่า
ขายผัก
ไอ้ไอ้นี่
อัดคลิปอยู่
ไอ้นี่มันหมดในนั่นมันหมดไง แล้วมันไม่ไม่ทันคนกิน แต่ก่อนจะมีคนบอก
ผัก ไปซื้อ
ผักสลัดมันหมดงวด เก็บมาหมด
ผมจะซื้อที่ไหนตลาดสี่มุมเมือง
สะพานใหม่
ว่า
สะพานใหม่ไม่ไปถึงเมือง
เดี๋ยวมันไกล แต่เวลาถูกมันก็ถูกโลละยี่สิบบาท
ยี่สิบยี่ห้า
อืม
แต่เขาบอกว่าฝนมันตก
ช่วงนี้ฝนมันตกแล้วมันตายมันเน่า
แม่ค้าบอก
แล้วก็ถูก
ตกถึงฤดูอะ
ใช่ กวนลุง เล่นมะ
นะไม่กวน
เล่นแบบว่าเออแบบว่าจะเล่นจะเล่นอย่างเงี้ยมีบังคับปะไม่อะ
อ่าเขาบอกลุงเล่นเออเขาลุงเล่นเขาไม่บอกลุง
อ๋อ
ตอนเล่นก็จะบอก
เล่นอยู่
ก็บอกไปแบบว่าไปจะเล่นจะเล่นอย่างเงี้ย
ลุงเล่นก็ดี มือกับสมองมันจะประสัมสัมพันธ์กัน
ครั้งแรกที่เล่นนะอย่างเงี้ยไม่เคยไม่เคยจับ
หรอก ใช่ที่เล่นเกม แต่อยู่กับยายนี่ ยายยายเข้ามายายจะนอนอย่างเดียวไง มันก็จะเรียกยายชวนยายเล่น จะเล่นจะเอบ้างจะเล่นแอบบ้าง
เมื่อกี้ก็ไม่ได้เล่นโทรศัพท์นะเข้ามาในห้องอะ
อืม
ชวนเล่นของเล่น เล่นเสร็จบอกไปหาลุงกินดีกว่า
ต้มหมึกมันเปื่อยเลยนะเนี่ย
ก็ให้มันเปื่อย
ต้มแต่วันไหนเนี่ยเมื่อคืนเหรอ
ต้มมื้อเช้านี้คือ หกโมง
เปื่อยเลย
เอาให้มันเปื่อย
เดี๋ยวกินแล้วเดี๋ยวดึกๆดูลุ้นหน่อยว่าใครจะได้เป็นนายก <laughs> ว่าจะโกงกันหนักแค่ไหน
คนเลือกเยอะมากเลยพี่เก่งเลยล้นเลย
ใช่ ว่าจะไปไม่ไปแล้วไม่ไปละคะแนนเดียว
คนเต็มเลยอ่ะ
คน คนออกมาเยอะเลยปีนี้
โหหนูไปอ่ะคนเต็มเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่า คน อยากเลือก
ใช่คนก็อยากออกมาเลือก
แล้วก็ พวกคะแนนตกเยอะ
เออ
ไอ้สามแสนอะที่ไม่ไม่ได้ส่งไปเห็นป่ะคะแนนเสียนะ
ไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเป็นใจให้ปูและครอบครัวนะคะ
สวัสดีจ้า
แม่กินต่อ
แม่กินเนาะ
เปื่อยไปหน่อยแม่
ไม่ได้ยกออก